ดินด่วนมารอใครเนาะ สวัสดีครับต้อนรับสู่ช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์แล้วก็ ช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยดัมซิ่งไทยแลนด์ครับ วันนี้ท่ามกลางบรรยากาศ บนฟ้าครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่าสภาพพื้นที่จะ ไปได้เปล่า นอนหลับหรือเปล่าไปได้ไหมพี่ จะคนไหมนี่ ฮะ เที่ยงเลย ดูครับ ดีครับอยู่กับ เจ้ายักษ์ครับวันนี้มากับคูโบต้า L50 คู่ใจครับ แต่ว่าเส้นทางน่าจะไปได้อยู่ครับเพราะว่า เหมือนว่าทีมงานก็มาทำการ เคลียร์ลิงพื้นที่แล้วครับ ปรับถนนอย่างดีครับผม วิ่งได้ครับ มาดูว่าพื้นที่ของ ทีมงานเราจะ แฉะไหมครับ ไปได้อยู่ครับ มาปั่นแล้ว นี่ครับ ก็วิ่งได้อยู่ครับน่าจะวิ่งได้อยู่นะครับ ฝนมาไม่มากเท่าไหร่ครับ พอแต่ว่าทำให้ดิน ไม่เป็นฝุ่นมากครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูครับทีมงานเรา อยู่กับทีมงานสายโทหนึ่งแล้วก็ทีมงานสายรองพิบูลนะครับ สายโทนี่รู้สึกว่าจะมีแต่พี่ดินด่วนนะครับ เฮ้ย ดูสภาพครับ สภาพน้ำนี่ <laughs> ไปได้ไหมเนี่ย มาครับผม ตอนนี้ก็ มาถึงที่หมายแล้วครับ เดี๋ยวมาปรึกษากันว่า จะลงงานต่อหรือว่าจะพักก่อนนะครับ ฝนตกทั่วทุกที่เลยครับ มีที่ไหนยังไม่ตกรายงานด้วยครับ ดูสภาพ <laughs> โอ้โห ครับ เอามาดู ไปไหน กระตุกรถ โอ้ ขับยังไงให้ต้องกระตุกอ่ะ เดี๋ยวกระตุกรถครับ เอาครับผม เดี๋ยวกระตุกรถก่อน
จะให้ปาดหญ้าออกนะตอนแรกจะให้มาปาดหญ้าตรงนี้ไปนี่มันไม่ครบ
เอา มาดูทีมงานเราครับจะกระตุกรถดำครับสงสัยจอดนาน หรือว่าเปิดพัดลมไว้นานหรือเปล่า สายรองพิบูลครับสองคันเลยล็อกกี้ ไปได้เปล่าฮะเส้นทางไปได้ไหม ได้เหรอ <laughs>
ลื่นตรงสระนิดนึง
เออ
ทางข้างบนนั่งไปได้ถ้ามันเป็นอย่างนี้มันไปได้
เอา กระตุกเลยบอกไปไร แบตหมด ทุกทางตรงก็ได้
หันหน้า
วันนี้ ยามเช้าครับ กับบรรยากาศครึ้มครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับฝนมาปรอยๆนะครับ มาดูว่าทีมงานเราจะลงงานต่อได้ไหมนะครับ ไอ้ใครขับแมคโคร ฮะใครขับแมคโคร คนเดิมพี่หนึ่งอะ เสียหนึ่งครับเสียหนึ่ง ขับแมคโครเองครับ เพราะว่าพื้นที่ที่เราขุดลอกครับ ประมาณ 3-4 ไร่ได้ครับผม นะ เดี๋ยวมาดูระดับของการลอก ดีครับ เอารถดำใครพร้อมแล้วครับ ทีมงานทางนี้ยังไม่พร้อมนะครับ ต้องกระตุกก่อน อยู่เปล่า ฮะ มาอยู่หลุดไหม เอา กระตุกก่อนครับกระตุกก่อน วันนี้ สายลองพิบูลครับ ร็อกกี้สีชมพู ได้ฉายาว่ารถขายกับข้าวครับ เสียหนึ่งเขาว่างั้นนะเอา เอ๊บ ได้ไหมดินฟรี ตุกไหม ติดไหม โอ้ยดับทั้งสองเลยเว้ย เอาเจอดินเจอดิน เจอดินร่วนซุยครับ ว่างก่อนว่างก่อน ธรรมดาโอ้ หลุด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  ดันดากเลยดันตูดเลย กระตุกกันแต่เช้าเลยครับ ดันตูดเลย เอาสลิงเอาก่อนไหมนาย ฮะ เดี๋ยวแหมมันจะเหยียบสลิงเปล่า เดี๋ยวสลิงออกก่อน โอ้สลิง เอาสลิงออกก่อนครับ เอา ทำไป เบาๆเด้อเบาเด้อระวังไปให้ลิก หัก เบาไฟแตกเลย อ๋อ ติดไหม ไม่ติดวะ ติดยัง ฮะ ยังไม่ติดเลย เดี๋ยวไฟเดี๋ยวไฟแตก เดี๋ยวก่อน มาดูว่าเสียหนึ่งว่าไง ทำไมถึงดันไม่ติด เอ้า เอาแล้วไง
เอารถมาพ่วง
แบตหมดเกลี้ยงแล้วมั้ง อยู่วะ ไม่ติดครับ
สุด ขั้นแข็ง
ฮะ คลัตช์แข็ง กระตุกแล้วก็ไม่ติดครับผมต้องเอาแบตมา เอาใช้แบตพ่วง อันนี้ครับอันนี้ชื่ออะไรนะพี่ ชื่ออะไรนะ ทะเลใจทะเลใจ <laughs> จะเอายังไงนี่ พ่วง พ่วงครับพ่วง งานนี้ได้ดู ทีมงาน ของเราต้องมีคันใดคันหนึ่งถ้าฟรีแน่นอนแล้วครับ เอาพ่วงครับผม ทะเลใจพ่วงครับ พ่วงเจ้า สายล่องพิบูลครับ เสียหนึ่งเครียดแต่เช้าเลยครับ รถสตาร์ทไม่ติด โอ้ พ่วงได้ไหมสายแบบนี้
กี่ไว้เนี่ยกี่ไว้เนี่ยเขาจี้กี่ไว้
ดูสายพ่วงเขาครับ
นี่เรื่องแรง
เอาสายยาวขนาดนี้เลยนะเสียหนึ่ง มาดูครับ
ตัด
โอ้ง่ายนิดเดียว โอ้เท่าแก่ ลงมือเองง่ายนิดเดียวแท้ ไม่ต้องกระตุกแล้วทีหลังอ่ะ นี่ครับ เสียหนึ่งลงมือเองครับผม เรียกว่าไม่ต้องกระตุกเลย เอา ท่ามกลางสายฝนนะครับโปรยปลาย แต่ทีมงานเราก็ไม่ได้ ว่างเว้นที่จะไม่ลุยงานต่อครับ ทีมงานเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผม เอาวันนี้รถ พ่อค้ากับข้าวครับ เจ้าของฉายาสายลงพิบูลนะครับ เอาเดี๋ยวมาดูครับ เที่ยวแรก จะต้องใช้รถไถดันตูดหรือเปล่านะ เอามาดูฟ้าใสครับ ฟ้าใส ฟ้าใส ขอบคุณชมรมรถดำสวยๆ นะครับ FC รถดำซิ่งดินด่วน FC สายรองพิบูลครับ หจก.มั่งมีทวีศักดิ์ ทีมงานมาจากอุบลนะครับ มาร่วมงานกับทีมงานเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับ เที่ยวแรกของเราครับ วันนี้ท่ามกลางสายฝนนะครับ บอกว่าไม่เป็นปัญหาเลยครับ ในการทำงานนะครับ ไม่เป็นปัญหาเลย ก็ยังดีหน่อยครับที่มีฝนมาครับ เพราะว่ากำจัดฝุ่นได้เยอะเลยครับนะ ก็ถือว่าไม่มากเท่าไหร่ แต่ว่าก็พอไปได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ครับผม โปรดติดตามคลิปตอนต่อไปครับ เดี๋ยวจะดูว่าเส้นทางสายนี้จะฮาโหดขนาดไหนครับ เดี๋ยวมาติดตามคลิปตอนต่อไปครับผม ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผม ติดตามคลิปตอนต่อไปได้เลยครับผม ขอบคุณมากครับ